คลิปลงยูทูบ เตอดึงรักลุงตู่ไหม รักลุงตู่ไหมเฮ้ย ไม่ รัก ไม่รัก ห้อง 11ไป ตอนนี้ผมก็เข้าโซนฟรีสไตล์มา กับสาวๆ สาวๆทั้งสองคน เปิดโคโน่ บาย เจอกันบาย เดี๋ยวเราจะไปเล่นงานยิง ปืนกันนะ อันนี้คือ M60 ผมชอบมากนะเอาจริงๆไม่มีเจาะเกาะกับระยะเนี่ย มันมีเจาะเกาะกับระยะ ก็เลยชอบมานะ ผมชอบมากเลยแหละสกินนั้น ไม่ได้ชอบมากเท่าไหร่แต่ผมก็ชอบอะ โอเคไหมคุณผู้ชม มีคนเยอะเนี่ย โอ้ยเอือ กะจะยิงหัวซะหน่อย เศร้าเลย ไม่ต้องยิงหงยิงหัวก็ได้ ชิวชิว ชิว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  ทำไรพี่เบา พี่เบาทำไร พี่เบาทำไร พี่เบาผมมีโคโน่นะพี่เบาพี่เบาห้าวเหรอ เอ้ารัด โอ้ย ยิงเข้า ยิงเข้าโอเค อืม นี่ M14 ทั้งสอง ไปไหมล่ะ ยิงตัวก็มีเหมือนกัน M14 อย่างโกงอะ no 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 มีคนเปิดโคโน่ เราตาย เฮ้ย ทำไมมันสองนัดไม่ตาย ต้องสี่นัดใช่ไหมถึงจะตาย โดนยิงหัว เฮ้ย กระโดดยิงหัวเฉย ซะงั้นน่ะ เมื่อกี้กระโดดยิงหัวโดนด้วย ว้าว เป็นอะไรที่โซคูลไปเลย ไอ้นี่อีกละ เฮ้ย ไม่ตายเฉย ตาย ตายไป M4 ไป ตาย <laughs> เล่น M14 ไวจนเพลินลืมซองควงไปเลยว่ามีซองควง ตาย ตายไปกี่ ตาย ตาย รัก ตายแล้ว เฮ้ย มาจากไหนอะ อ๋อ จากทางนี้ ไม่ตายเหรอ ตาย เอื้อ เราตาย มันไม่ตายวะ M14 ว่าอย่างโกงอะ เฮ้ย มันตึง เอื้อ เราตายแล้ว ไม่ทำไมตะกี้มันไม่ล็อกเป้า ไอ้ปืนคิว ใครมาเล่นปืนคิวกันสมัยเนี้ย ไม่มีหรอกสมัยเนี้ย หาย อ๋อไปอยู่นู่น เฮ้ย เอ้า กดตั้งไอวอลไม่ติดโน ยาเอือ ทำไมตะกี้กดตั้งไอวอลไม่ติดอ่ะ งงเลย งงเลย นี่ไม่ใช่ไอเอือ กำลังจะพูดเลย นี่ไม่ใช่ไอดีผมนะครับ เป็นไอดีเพื่อนผม ผมจำชื่อช่องเพื่อนไม่ได้ ไม่ ยิงหัวเราอีกแล้ว นี่ เฮ้ย แล้วทำไมกดตั้งไอวอลไม่ติด เอ้า เอ้า อ้า เอือ งงเลย ตะกี้ทำไมกดตั้งไอวอลไม่ติดอ่ะ นั่นแสดงว่าจะมี สิ่งลึกลับอยู่ตรงนั้น ตัวเม็ด ตัวนี่แข็งแรง เฮ้ย จะยิงอะไรเรา เอาสวยดิ นี่ มันจะเดินมายิงเราอีกนะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมลองหาคินเกียร์ในการหาตรงนี้ เฮ้ย ใครมันยิงอะไรเราเนี่ย มันเป็นเล่นไฮไลท์ มันทำไงวะตรงเนี้ย ตรงนี้เห็นเขาบอกว่ามันทำได้ นี่ขึ้นได้แล้ว ขึ้นได้แล้ว นี่ โคโน่ รู้จักเปล่า อ่ะ ตาย วิ่ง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  ยิง ตายซะ ตายซะทำไมไม่ตาย ไม่ตายเหรอ ไม่ตายโคโน่อีกแล้ว ตอนนี้โหลดนี่เลย เกือบตาย เออ ไม่รอด เฮ้ย กลางวงตัวนี้นะ No No ใครมันจะยิง อะไรเราอีกเนี่ยเราจะตายแล้ว เอื้อ ตะกี้หัวแดงเถือกเฉยกระโดดยิง งงเลย ไหนไม่ดูด้านหลังนายเลยเหรอ เอ๊ะ ไม่นายใคร ถ้าเขาฟังตั้งแต่แรกก็ไม่ตายแล้ว แล้วแทนที่จะใช้ โนมันยิงหัวเรา ล้มดังตึง ล้มดังตึง <laughs> กินหัวยากมากเลย เอ้ย เกือบตายใช่ไหมใช่เกือบตายจริงด้วยก่อนที่แหกเลยครับ วิ่ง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  เอา มันแม่สาวที่จะย่อด้วยนะวะ นี่มันที่ย่อไหม ลูกซองอยู่ไหมเออ กำลังจะพูดอีกแล้วตายอีกแล้วเนี่ย ทำไมเขาเล่นแต่ไฮไลท์กันจัง ไม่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  นี่ไง ใครที่คิดว่าเล่นไฮไลท์ยิงหัวแล้วเก่งที่จริงก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะจริงๆเพราะเขาไม่ได้มีกฎแค่ให้ยิงหัว ก็มันเป็นเกม Battle Royale Battle Royale เขาเขียนกฎขึ้นมาเลยไงว่าต้องยิงหัวเท่านั้นนะ ไม่งั้นแบนจากเกมเรานะไม่ จะเขาแบนจากเกมเขาก็ขาดทุน นี่พวกชอบดูถูกกันคิดว่าเก่งจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ อาจจะใช้สคริปต์ก็ได้ใครจะรู้ โคโน่มันโก้จริงๆอยู่แล้ว นี่ ตายซะ ตายซะ ตายซะไม่ตายเฉยกระโดดหลบ เฮ้ยนี่มัน แม่สาวที่นี่นะ เอือ เฮ้ยใครยิงอะไร เอาตาย ผมดังตึงเลย ตรงนี้ร้องอยู่แล้ว ติดกระทะแม่ง โอ้กระทะพระเจ้าเลยไงเลยล่ะ ยิงติดกระทะตรงเม็ดเลย เอือ นี่ไง ฝึกยิงหัว แต่เซิร์ฟมันดีเลยมากเลยนะช่วงเนี้ย ระเบิด ตะกี้ใครปาระเบิด สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ตายเฉย เอ้าใครโดนระเบิดอะไร นี่เนี่ย ใครมาเล่นระเบิด เล่นระเบิดมากเหรอ แล้วพี่ตั้งไอ้วอลให้มันทำไม อะไรจ้ะ เอื้อ SKS เอื้อ ตายซะ เอ้ย ล้ม ไม่ได้ เฮ้ย ไม่ตายเฉย โอ้เลือดเหลือ41จะสู้ไหมล่ะ เฮ้ยทำไมไม่ตาย เอื้อ ยิงหัวผมไม่โดนดิมาเนี่ยหันหลังหันหลังให้ <laughs> ไอ้มาจากไหนเนี่ย ตายซะแก เอาตายก่อนอีก แบบนี้ก็สวยดิมีคนตั้งไอ้บอลให้ เฮ้ย มาจากไหนเอือ ยังขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะชอบกดไลค์ชอบมันก็ subscribe สวัสดีครับ